ครับผมครับผม
อย่าดึงเดี๋ยวนั่งปกติ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ได้ยินไหมคะ
ไม่ใช่คุณต้องพูดว่าโหล test โหล test อย่างนี้เลย
ใครเจอใครก่อนครับ
ถูก
พี่ปาล์ม
พี่มาม
ผมเจอเขาก่อน
พี่เป็นเดอะสตาร์
แล้วอย่างนี้ใครทักใครก่อนครับพี่
ถ้าทักเขาเด็คุณปะ
พี่ก็ได้ อ้นเอง
ไม่คือเจอครับแต่ว่าทักน่าจะเป็นเขาจำไม่ได้อะ
เอาอะไรมามั่นใจเนี่ย
ไปทางรูปหล่อแล้ว ทักไม่เท่าไหร่พี่ใครจีบใครก่อน
อ่ะ
ต้องชี้
แต่มันต้องบอกว่ามันจีบ
นี่
อ่ะ
มึงสิปาล์มนั่นแหละจีบอ้นอ้นจะไปจีบปาล์มทำไม
มีคนผิดนะใครง้อใครก่อนพี่
โหต้องผมอยู่แล้วครับเอาคุณไม่ชี้ผมอ่ะ ใช่
ใครรักใครก่อนครับ
เอ้
ให้ผมมั่นใจเลยนะ
ย รักเขาฉันรักเขา
อันนี้ผมมั่นใจ ธรรมดาเราเท่กันด้วย
อาจจะนอกเรื่องนิดนึงพี่รถกับแฟนถามพี่ปาล์มรักใครมากกว่ากัน
รักคนละแบบครับต้องรักแฟนมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าหาอะไรเปลี่ยนไม่ได้เหมือนรถ
เฮ้ย
ปาล์มครับวีรพัฒน์ครับปัจจุบันเป็น art director บริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งครับ
อ้นนะคะตอนนี้ปัจจุบันเป็นอาชีพแม่บ้านเต็มตัวค่ะเลี้ยงลูกแล้วก็มีธุรกิจเล็กๆของตัวเองค่ะ เจอที่ตั้งแต่สมัยเรียนค่ะตั้งแต่สมัยเรียนปวชสักช่วงประมาณปี3เนี่ยค่ะก็เริ่มรู้จักกันที่บอกว่าจำสรุปไม่ได้ตอนนี้ว่าใครจีบใครกันแน่ก็คืออย่างว่าเนาะชีวิตวัยรุ่นเราก็มีคบเลิกเลิกกันบ้างนู่นนี่นั่นแต่ในทุกๆครั้งที่คบเลิกเลิกอ่ะเราไม่เคยขาดการติดต่อกันเลยไม่ว่าจะด้วยเรื่องงานเรื่องอะไรก็แต่ทำให้เราแบบติดต่อกันอยู่เสมอจนท้ายที่สุดแล้วอ่ะเราก็น่าจะเป็นคนคนนี้แหละไม่มีใครที่มันดี 100% อยู่แล้วพอเอามาบวกลบคูณหารดูแล้วอะค่ะเขาก็ยังมีส่วนดีในหลายๆเรื่องเขาไปเห็นแบบนี้เป็นผู้ชายอบอุ่นนะอบอุ่นกับครอบครัว
มีทิชชู่ไหมครับ
นะ แบบอุ่นกับครอบครัวมีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรามีเรามาจนถึงปัจจุบันนี้ นึกไม่ออก
ผมจำได้ว่ายุคนั้นมันเป็นช่วงเดียวกับที่โลโซปกแดงคือเพลงใจสั่งมากำลังดังตอนนั้น
เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป
แล้วมันเป็นยุคของการสื่อสารที่มันยากลำบากเราต้องใช้วิธีไปหยอดเหรียญโทรศัพท์แล้วโทรหาเขาซึ่งเขาก็ต้องลงมารับโทรศัพท์บ้านเหมือนกันกลายเป็นว่าถ้าเรานัดกันเวลาเนี้ยเจอกันที่โรงเรียนนัดกันว่ากลับถึงบ้าน5
อ่า
โมงเธอต้องรับโทรศัพท์นะถ้ามันหลุดไปแล้วคือมันหลุดไปเลยมันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยเนี้ยคือมันต้องใช้ความอดทนระดับหนึ่งในการอดทนรอคอยวันวันหนึ่งที่จะได้คุยกันสักนิดหนึ่งอะไรเงี้ยหรือจะไปไหนด้วยกันถ้านัดกันแล้วป้ายรถเมย์ไม่เจอก็คือหลุดละเพราะว่าเราต้องยืนคอยกันเป็นชั่วโมง2
ใช่
ชั่วโมงอย่างเงี้ยถ้าเราไปจีบใครสักคนหนึ่งถ้าเขาไม่ได้ชอบเราเขาก็คงไม่รอเราเนาะใช่ป่ะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าบอกได้ว่าน่าจะใช่อะไรเงี้ย
มันเป็นคนแบบไหนวะให้รอป้ายรถเมล์ชั่วโมงเดียว อันนี้เขาก็ไม่ธรรมดานะตอนนั้นก็ตัวท็อปเหมือนกันแต่พอคุยอะแพ้คำพูด
เป็นคนตลก
ตกเก่งพี่ก็เลยเป็นเหยื่อเขา <laughs> ถ้าเกิดด้วยเป็นบุคลิกพี่ปาล์มนะคะไอ้ความสม่ำเสมอคือแบบว่าถ้าผู้หญิงมองว่าเอ้ยมันใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆข้ามไปเลยไม่มีเทศกาลวาเลนไทน์ปีใหม่วาเลนไทน์เนี่ยลุ้นเอานะว่าวันนี้จะมีไหมเพราะว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นวาเลนไทน์บางทีเอาดอกมะลิมาให้เราทั้งกระถางเลยนะด้วยพฤติกรรมของเขาในทุกๆวันมากกว่าความสม่ำเสมอของเขาคือโอเคมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราก็ยังเหมือนเดิมนะยังรักกันเหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนเดิมแต่มันก็ยังมีความที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบ มันก็เป็นปกติเนี่ยนี่แหละเราเพราะเราเป็นแบบนี้เราชอบแบบนี้
มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราคบกันตอนแรกอะเราไม่ได้เริ่มจาก1ไป100อะแต่ผมอะกับอ้นเนี่ยแสดงความเป็นตัวเองอะจาก100อะไป1วันเนี้ยเราเป็นแบบเนี้ยเมื่อ15ปี20ปีที่แล้วผมก็เป็นแบบเนี้ยอ้นก็เป็นแบบเนี้ย
นิสัยเราเหมือนเดิม
ไม่มีแย่ไปกว่าวันแรกที่เจอละ นะ
เหรอ
มีอีกเหรอ
ไม่มี
มีวิธีง้อยังไงตื้อครับก็คือต้องเที่ยวไร้เที่ยวคือเดี๋ยวหาข้าวให้กินถามคือจะเป็นห่วงมากกว่าปกติแต่ว่าผมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีฟอร์มของผมอยู่บางๆอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบไปถึงกับอ้อนอะไรมาก
เยอะเยอะคุณฟอร์มเยอะ
แต่ว่า
คุณฟอร์มเยอะ
ก็จะแบบว่าเช้าถึงเย็นถึงกลางวันถึงอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าอันนี้มันก็คือเหตุการณ์ผิดปกติแล้วนะ คืออย่างนี้
อย่างที่บอกว่าเนี่ยเห็นว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติโทรหาบ่อยๆน่ะผิดแล้วเพราะว่าพยายามอยู่
รู้แล้ว ผิดปกติ ใช่คุณรู้จักตัวผมดีมากกว่าผมรู้จักตัวผมดี
อย่างที่บอกว่ารู้จักกันมาตั้งแต่ปีประมาณ 45 เนาะโดยประมาณค่ะส่วนใหญ่อะจะบอกว่าในการใช้คือในเวลาส่วนใหญ่เราอาจจะเป็นเพื่อนกันมากกว่าแล้วพอมาช่วง 10 ปีให้หลังอะค่ะมันเป็น part ที่ใช้ชีวิตคู่จริงๆแบบเรียกว่าเป็นครอบครัวได้เพราะว่าเหมือนเราเคลียร์ตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราพร้อมแล้วที่เราจะมาตรงนี้แล้ว
มีน้องปริมไหมครับมีเจ้าตัวเล็กมา
มี เจ้าตัวเล็กค่ะใช่ใช่มี
มี
มีส่วนเติมเต็มอะไรยังไงกับคู่ของเราบ้างครับใน
น้องเป็น
part ที่เราเมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนกันมานู่นนี่พอมีน้องเข้ามา
ใช่เพราะว่าพอมีน้องปิมเข้ามาอย่างที่บอกว่าเราอ่ะมาเริ่มชัดเจนในความที่เราจะเริ่มเป็นครอบครัวจริงเมื่อสัก10 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะน้องปิมก็คือครึ่งหนึ่งของ10 ปีแล้วมันก็ทำให้แบบอันเนี้ยคือเป็นครอบครัวจริงๆแล้วเราเริ่มจะรู้แล้วว่าเราทำอะไรเพื่อใครในอนาคตของเราทั้งคู่เพื่อใครแล้วก็ทำให้เราบอกว่าเมื่อมีลูกอ่ะความโกรธที่เวลาเรามีปัญหากันอ่ะมันจะไปไม่ถึงจุดสุดมันจะอยู่แค่ตรงกลางเสมอเพราะว่าเรามีคนตรงกลางอยู่อันนั้นก็คือสิ่งดีที่ตั้งแต่พอเรามีลูกมามันคือมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา
ถ้า part ผมว่าผมเปลี่ยนเยอะ
เยอะมาก
เปลี่ยนเยอะ
ใช่ ไม่ค่อยมีสาวด้วย
เปลี่ยนเยอะ ในแง่ของความรับผิดชอบเรื่องใหญ่สำหรับผมว่าสำหรับทุกคนที่มีเบบีเนาะความรับผิดชอบต้องมาก่อนแล้วก็การที่เราจะทำอะไร นอกลู่นอกทางต่างๆอ่ะสิ่งเร้าต่างๆมันจะทำร้ายเราได้ยากมากมันจะทำให้เราเป็นคนดีขึ้นผมพูดแค่นี้แล้วกันการที่มีน้องปริมอ่ะมันทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น สั้นๆ
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
โหมันพูดยากนะมันตอนแรกตัดสินใจลำบากเหมือนกันครับ
ให้ว่าพูดไหมว่าพูดเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าปาล์มเป็นคนชอบมอเตอร์ไซค์มาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่สมัยเรียนที่เรารู้จักกันมานะคะไม่ชอบเนี่ยอะไรนะ
เชิญ เวสป้า
เวสป้า SR นู่นนี่นั่นคือมาหลายรุ่นมากอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาพูดมาเสมอตลอดเวลาว่าในสุดท้ายอะรถมอเตอร์ไซค์ที่สุดของเขาอะคือต้องเป็น
SR
Harley-Davidson ก็บอกอ๋อตอนแรกอาจจะมีก่อนหน้านี้แหละพอดีเรามีน้องเข้ามาซึ่งน้องปิมเป็นแผนที่เป็นอนาคตไกลมากไงแต่มาน้องมาก่อนก็เลยพอมีน้องปุ๊บเรารู้แล้วนี่ว่าเราใช้ชีวิตเพื่อใครฉะนั้นในเมื่อเรามีลูกแล้วสร้างเพื่อลูกแล้วพี่ปาล์มเขาอยากได้แล้วจังหวะตอนนั้นก็มีเพื่อนๆอ่ะก็เริ่มเข้ามาในวงการนี้เยอะแล้วก็เลยแบบเราคุยกันบ้างบอกว่าส่วนของลูกกับเราก็มีละก็เลยมองว่าอ่ะเขาก็อยากได้นะเขาก็คอยพูดมาเสมอแล้วว่าไม่มันถึงเวลาของเขาหรือยังอะไรเงี้ยพอนะตอนนี้พี่ก็บอกว่าโอเคงั้นตอนนี้เราก็ต้องใช้ชีวิตปาล์มได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่ปาล์มรักเพราะว่าพี่โอเลิกทำงานประจำแล้วมาเป็นคุณแม่เต็มตัวฉะนั้นทุกอย่างเราก็อยากให้เขามีความสุขในแบบที่เขาควรจะเป็นเพราะเขาเป็นคนเป็นเสาหลักของบ้านความสุขที่เขาต้องการอ่ะมันเพิ่มขึ้นมาอีกก็ไม่เป็นไรไงก็เลยได้เริ่มมีรถใช่ค่ะ
พี่อ้นอนุญาตแล้วพี่ปาล์มรู้สึกไงครับพี่
โหดีใจครับคือผมว่าความฝัน
ไม่บอกเขาว่าวันรุ่งขึ้นก็มาจองรถ
ใช่ครับ วันพอคุยกันวันรุ่งขึ้นก็มาที่ AAS เนี้ยเลยครับแต่ผมว่ามันเป็นความรู้สึกของผู้ชายหลายๆคนมันเรียกว่าไม่ใช่ความชอบสำหรับผมผมเรียกว่ามันคือความหลงไหลใน character ของ Harley-Davidson จริงแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราต้องมีพอเรามีวันแรกเราก็ดีใจมากครับมันเป็นคำพูดไม่ถูกแต่ว่า มันดีใจสุดๆมันเหมือนกับคุณไปยืนข้างบนสูงๆแล้วคุณตะโกนออกมาว่าวันนี้มัน
ถึงวันนั้นแล้ว
ใช่ มันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกไงคะว่าปาล์มเป็นคน <laughs> ไม่ค่อยกับอะไรพวกนี้มากแต่จริงๆเขามีมาทุกปีนะคะเขามีดอกไม้มาให้แน่ๆเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยมันคือวันวาเลนไทน์แต่ตั้งแต่มีลูกเขาก็จะยิ่งบอกมากขึ้นว่าเอ้ยเขารักนะรักทั้งลูกรักทั้งเราเนี่ยแหละรักเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยชอบขอบคุณกันค่ะเวลาที่เรารู้สึกดีมากๆในแนวที่เรารู้สึกดีกับเหตุการณ์หรือการอะไรที่เขาทำให้เราจะบอกกันขอบคุณนะที่ทำให้แบบว่าวันนี้มันเป็นแบบนี้ขอบคุณนะที่ช่วงเวลานี้มันดีขนาดนี้ขอบคุณเราขอบคุณกันเสมอนะมันไม่มีช่วงเวลาพิเศษมากหรอกเพราะว่ากับเราแล้วอะมันทุกจังหวะทุกเวลามันมีโอกาสพิเศษเกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่
มันอยู่ที่เราแค่นั้นเองค่ะ ขอบคุณขอบคุณที่ยังที่รักษาคำพูดที่รักษาคำพูดขอบคุณที่แบบว่าทุกอย่างมันยังคงที่เหมือนเดิมขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันถึงตอนนี้ พูดสิ ไม่ต้องร้อง
คือ
sensitive มาก
ดูหนังเกาหลีผมยังร้องไห้เลยบางที เออ
เดี๋ยวก่อนพี่ปาจะพูดครับไหนๆนะครับมี
ครับ
ดอกไม้ให้
โอ
อ๋อ
จะให้พี่ปาล์ม
้ขอบคุณครับน่ารักจังเลย
มอบให้พี่อ้น
อืม
ขอบคุณมาก
ตายละ
โอ้ผมเขินนะเนี่ย อ่า ขอบคุณเหมือนกันขอบคุณเหมือนกันขอบคุณที่ให้ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุขอะ
อืมซึ้ง
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby.
HAPPY Valentine's Day ล่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
And this time around,
ขอบคุณค่ะ
yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. That will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. That will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear. Only for you. Right to the